มากินข้าวเที่ยงนะครับ เที่ยงแล้วกินข้าว
พวกบ่ายแล้วละมั้ง
อาหาร อาหารเยอะแยะ
หิ้วมาได้บ่
บู๊จนบ่ายแล้ว จะว่า
ว่างถ้าไปหิ้วกระติกน้ำมันเนี่ย
ว่างเลย
มีหลายอย่าง
อาหารหลายอย่าง
บ่ายแล้ว ต้องพักพอหมดนะ เบิ่ง พักมาโบกแล้วพักอัน ก็นึ่งเมื่อกี้มันได้
นี่ผ่านไปแล้ว ท่วม ก็ไปแล้ว มันสินุ่มๆ แล้วเนาะ มันกินกาแฟหลาย มีหลาย มันต้องกินส้มหลายๆ เนาะว่า ต้องเหมือนผม
เอ้ย ยังอยู่มาแล้วได้ของฟังได้ ยังอยู่
จิ้มใจได้มันแล้วเหรอ เนี่ยเก็บเอา
ฟันแล้วบ่เลย
บ่ล่ะ เออ จุ่มคอยเนาะ มันมีได้อีกตามคอยบอก นี่แล้วมันก็มีคุณโทรศัพท์ จิ้มไปม้วนเฮาม้วนเฮา หลับคาตาค้างอยู่เลย
เออ
หมามันก็คือพิมพ์ไว้หลาย มันไม่หลับคาโทรศัพท์ก็คือเด้อ
เอ้ย โทรศัพท์หลุดมือเลยนะ เออ
เอาปานนั้นแหละ
อันนี้ได้
มันเบิ่งแล้วเพิ่นมันอันนั้นได้ มันหลับมีหูมือ
มันหลับก็ปะไว้ทุกคน
มันมีหูมือคนละหลับ
แต่ว่าเรียนหลายถึงเวลาเรียนงานก็คืองาน
ว่า บอกเจ้าบอกว่าอยู่ บอกเจ้าว่าเอาไม้มาค้ำบอก บอกเจ้าอยู่บอก เอาไม้มาค้ำใส่ไฟนะ
อ๋อ บอก
นี่ตอนเจ้ายางออกไป เนี่ย มันบอกบอกแล้วอีปานว่าละบอก เขาเห็นบอกเราก็ค้ำหุ้น
มันห่าง
อายเลยคนอีปานนะ
ตามห้องเหมือนว่า ตรงนี้มันตกคุณเนาะ เพราะว่ามันเอาเบิ่งเลือดสายไฟ มันไม่รู้จะพุทธจะก้อนมา
เอาไม้นะมาค้ำหุ้น คนว่าคนบอกเจ้า
มันว่า
อีปานนะว่า มันละบอกคนเห็นบอกเราก็อีก เอาหาอีปาน มันบอกแล้วก็เอ๊ะ อันนี้มันไม่ได้บอกละอีปาน
แล้วก็ว่ามันจะวิทย์เลย
ว่าเอาไม้ก็รอให้เนี่ย บอกโอ้ มันสูงมันลดอะไร
4 เมตร 50
สายไฟฟ้าสายนั้นมันจุหลังคาคุณน่ะ มันต่ำ มันคือสาย
ไปเรียกเลย
บ้า
เออ
บ้า
ก็เราทำไงก็แจ้มห้อยนะ
มา
มันยังว่ามันคัดอยู่
บอก ปลาส้มนะอันนี้นะว่าคนอื่นว่า
บอก
ย่อเนาะ
อืมเปิดเมืองก็รู้ มันแม่นเปิดผม
เดี๋ยวน้ำเคียงกลุ่มมันกะกะไปกะมา จับแบน นกทีคนก็ไม่จืด ตายชื่อ
เราโทรศัพท์เด้อ
วันนี้จังหวะเนาะ
วันนี้แล้วอัน
พูดได้ทำไม่ได้
เสนอ กันนะว่าเราไม่ได้บอกคืออีฝานนะ
เออ
บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวหน่อยวาง เอาไปใจมันหาด
มันอยู่มีเห็นรถล่าง มันตายอันนั้นหาดตัวนี้ผมเห็นเนาะ
อืม ทำมันไม่ซื้อเลย
ยาเดี๋ยวแบบไวไฟไม่ยานเนาะ เจ้าไฟฟ้าสมมติ
ใช้ไม่ได้ เอาไฟฟ้าแล้วมันจอดทั้ง
เอาโทษจ้างมาก็โอเคนะว่า เขาเสียเวลาเท่าไหร่ แล้วมึงให้ยี่ต่ำ
ต้นของ
มือสูง5 เมตร 6 เมตร
ต้มหลังคา
มันจะพิษเท่าเลย พิษเขานะ
เขาไม่สั่ง
แต่ข้าก็แลนมาเป็นสีบรอนนี่มันเป็นอย่าง ก็เคยยินว่าเดี๋ยวมันแก้โรคได้แต่ว่าคนเล่นนะถ้าจุ่มมาทาแล้วมันรู้ เอาถือ
มันรู้
อืม
เออ
มันรู้แหล้วเจ้า เจ้าไม่ได้
ถ้ามันได้เห็นกระถาเลย
เจ้าว่าคือเจ้า ผู้เขาถือผู้เขาถือ
เขาเห็นกระถาเจ้า
แล้วมียินบอกมุ่งว่ามันนะ ไปเฮือนคนตายเฮือนโจ๊ะมันกินได้ ถ้าไม่ได้ยิน
จริงๆนะบางคนเขาลำได้ก็
นะก็ว่าเพื่ออะไรคนเนาะ
วาง
มัน
ไปเออจบแล้วเขาลำได้อะ
มันบอกว่าเพื่อนเฮ็ดมาถาก็ฮักกันหนึ่งครับ บอกเอามัน
เราเอ้ยแม่นเฮา
จะได้เฮียนไปเลย
มันบอกอาจารย์สำราญไม่เคยไว้ตั้งแต่เป็นพ่อ ก็ดีเป็นอบตไม่แล้วได้กินก้อยเรา ว่ากินก้อยดิบนะว่า ตัว
ร่างเอาอะไรอย่างเลย
ตัวกระถาได้รู้กลายเป็นดินป้อมเขาถามมาแล้ว
มาอยากกินน้ำต้องสามอย่าง
เราก็บอกเฮ้ย ยามมันจะกิโตได้ เขาถามอยู่กูคายเข้ากาถามไว้ถามมันแล้ว มันก็ไม่ได้ยาน
ครูขายแล้วก็น้ำหนักยุอะไร
เนาะทำให้โม้เนี่ยมากันที่เรา
อืม
ทำของเขาเนาะ
มือแล้วทำบังคับยังไง
ของเขา
ที่ดีเจ้าเลี้ยงหมาแล้วอย่าเฮาอย่าเฮาให้เริ่มมันเฮา
อย่ามาน้ำอย่ามาน้ำก็มาน้ำเจ๊
เออนั่นนั่นมันบังคับได้นะว่ามันจักอยู่
แล้วนั่นไปฮอดสระผู้วาน
อืม
หาน้อยเบ้าลงมาส่งโอ้ยกูหังเก็บแอว
น่าไปกินได้น่าไปกินได้เอ็นเลือดเนาะว่าง
เออ
เยอะ
มีฟังเฮาแล้วมัน
มันเป็นจิตวิญญาณ มันเป็นเรา
มันเป็นอีตัวหนึ่งแล้ว
พวกนั้นนะ มันเป็นจิตวิญญาณเนี่ย
มันโตเป็นต้นเพิ่ง เขาก็เห็น
รับแสงเนาะว่า
เออเขาเห็นทดแสงมัน
รับแสงนะ
โอ้ว่ะ
นอดแดง
มันคือ
เป็นชื่อแสงแค่แสงแบบนั้นเถอะไหน เนาะโยมตา
ๆเนื้อว่างมันอดแดงๆมู่ๆเลย ไม่ได้
มันคือแสงไฟอัน
เนื้อใสอยู่บ่มีใส
ก็ใจยุ่งเถอะเนาะ
เป็นสีเขียวสีอันนั้นได้
มันมันเตาะไปเตาะมาเนาะมันก็คือไต
นั่นแหละรูปนั่นรูปลงเนาะวางมันไปจกมาเลย
หน้ามัน
เร็วอยู่เด้อมันหากินหนูแล้วมาตอนเขาตกการ
เป็นตัวเป็นเกล็ดแล้ว
น้ำหนาวเนี่ย